ครับก็วันนี้ก็ใส่ชุดขุนหลวงอยู่เนาะครับ
แน่เป็นชุดประจำตัวแล้วจริงๆเพราะเวลาจะออกไปงานไหนก็จะต้อง
สัมภาษณ์แล้ว ใช่ ก็แล้วแต่งานครับส่วนก็จะเป็นงานแบบว่างานไทยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ใส่ชุดไทยมาในงานแล้วก็ได้สีสันคนก็จะเข้ามารับชมรับฟังกันเยอะมาร่วมสนุกกันเยอะเวลาเราใส่ชุดไทยครับ
วันนี้คุณหลวงหลุดมาจากโลกปัจจุบันมาเดินช้อปปิ้งในตลาดใหม่เลยสำหรับ grand opening เนาะวันนี้
สนุกมากเลยครับไม่คิดว่าการที่มา grand opening ตลาดรู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นแบบ ครั้งแรกๆด้วยซ้ำในการมา grand opening ตลาดอะไรเงี้ยก็รู้สึก ดีใจและก็สนุกมากๆไม่ตื่นเต้นเลยรู้สึกว่าประทับใจในการที่มาสนับสนุนสินค้าของคนไทยอะไรเงี้ยครับได้ให้คนมาเดินตลาดกันเพราะว่าในสมัยนี้มันก็เป็นยุคของ
ครับ
social network อะไรเงี้ยเราก็เล่นโทรศัพท์กันแล้วก็เลื่อนดูอาหารด้วยมือด้วยมือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาจริงเป็นยังไงแต่ว่าการที่เราได้เดินตลาด มันก็จะทำให้เราเห็นว่า เออมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นจริงๆราคาก็ไม่ได้แพงเท่ากับแบบที่เราไม่ได้เห็นด้วยตาจริงๆราคาเขาถูกมากเลยน้ำดื่มอาหารอะไรเงี้ยเป็นราคาที่จับต้องได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะใช่ครับก็อยากให้มาเดินตลาดกันมาเอาบรรยากาศในช่วงนี้อากาศก็กำลังเย็นผมก็หวังว่าจะเย็นได้เรื่อยๆใช่ครับ
เย็นอย่างนี้ไปจนถึงปีหน้า
ใช่
<laughs> เด่นแต่ว่าเวลาออกงานอีเวนต์หรืออะไรต่างๆก็ต้องมีเสียงร้องเพลงอีกแล้วสำหรับตัวเราอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ต้องร้องเพลงอะไรเงี้ยก็ต้องเก็บเสียงไว้บางทีช่วงนี้ถ่ายละครค่อนข้างเยอะแล้วถ่ายเป็นนักร้องเรื่องนี้ถ่ายเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักมวยด้วยอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างใช้เสียงกระชาก
เออ
เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วกับที่นี่ฮะศิลามาร์เก็ตย่านนี้เคยได้มาบ่อยไหมครับสุขสวัสดิ์
เมื่อกี้
สุขสวัสดิ์ก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเท่าไหร่ก็ ใครที่อยู่ในกรุงเทพนะจริงๆก็แวะมาเปิดใจดูเผื่อจะชอบนะครับเพราะอาจจะถูกใจบางท่านที่อาจจะอยู่ไกลส่วนชาวที่อยู่สุคนสวัสดิ์ ก็มาได้ครับผมที่ศิลามา
สุขสวัสดิ์
สุข
สุขสวัสดิ์
ครับ ใครที่อยู่ละแวกสุขสวัสดิ์นะครับผมก็แวะมาได้ที่ตลาดศิลาสุขสวัสดิ์ซอย22ครับผม
อืมเมื่อกี้ได้เดินช็อปแล้วเป็นไงบ้างอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับหรือชื่นชอบอาหารอะไรพิเศษเพราะมีมุมถ่ายรูปด้วย
ทุกอย่างนะทุกอย่างนะผมว่าเป็นคนค่อนข้างทานได้ทุกอย่างแล้วก็ได้ชิมส้มตำเมื่อสักครู่นี้รสชาติก็ค่อนข้างแปลกแล้วก็มีความแบบบ้านๆผสมคนกรุงเทพกินได้เพราะที่ผมสังเกตคนกรุงเทพจะกินเปรี้ยวนะไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่แต่ว่าเขาก็มีความเปรี้ยวที่พอดีร้านนี้ใช่ครับแวะมาได้ครับ
ครับเชิญชวนหน่อยสักนิดนึงครับส่งท้าย
ครับเชิญชวนนะครับผมใครที่กำลังมองหา ที่กินที่เดินที่ เที่ยวกับใครก็ตามในคนในครอบครัวคนรักหรืออะไรก็ตามนะครับสามารถมาที่ตลาดศิลามาร์เก็ตตลาดศิลามาร์เก็ตนะครับผมที่ซอยสุคนสวัสดิ์เอ้ยสุขสวัสดิ์
สวัสดี
สุขสวัสดิ์22ชื่อคล้ายๆกัน
เออครับอ่ะเป็นยังไงบ้างครับกับ feedback ละครที่เพิ่งจบไป
ก็เป็นความประทับใจ เป็นความภาคภูมิใจเลย ตอนที่ละครเรื่องนี้ติดต่อมาครั้งแรกผมก็งงว่าทำไมทางผู้ใหญ่มองเห็นตัวตนมองเห็นผมใน character นี้ที่สูงส่งนี้ ในขณะที่ผมยังไม่ได้ คือในทุกๆวันของผมคือการแบบ ทำวิชา acting ของผมอยู่เรื่อยๆฝึกฝนเรื่อยๆ ผมก็ไม่คิดว่าทางพี่หน่องจะมองเห็นตัวผมเมื่อพี่หน่องมอบผมตอนแรกผมก็ตื่นเต้น ผมก็รู้สึกกดดัน ทำการบ้านเยอะอ่านหนังสือเยอะฟังเยอะ สุดท้ายแล้ว ก็ไม่สู้กับการที่เราไปกองถ่ายและได้เจอพี่ๆนักแสดงพี่ผู้กำกับพี่ทีมงานต่างๆที่คอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นพ็อปเสื้อผ้าที่คอยดันชุดขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นๆก็ช่วยส่งเสริมให้ character ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณก็ดีใจมากๆที่ได้ทำผลงานนี้ออกมาได้ด้วยดีครับผม แล้วก็ได้ยิน feedback มาว่าคนชมกันค่อนข้างเยอะคนชื่นชอบมากก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อะไรที่ผมเคยอ่านเจอที่มีคนรู้สึกติดขัดอยู่บ้างอะไรเงี้ยก็มีบ้างประปรายอะไรเงี้ยผมก็จะนำไปแก้ไขเสมอผมก็ยังไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะผมก็ คอยได้พี่ๆช่วยเหลือเสมอได้พี่เกรซได้ทีมงานได้ผู้กำกับคอยช่วยเหลือเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ผมก็ยังคงฝึกฝนอย่างนี้เรื่อยๆและเรื่องต่อๆไปผมก็จะทำให้มันดีเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจในละครเรื่องพรหมลิขิตที่ผมทำออกมาได้ดีผมก็หวังว่าต่อไปผมจะทำอะไรที่มันได้ดีอีก
เออ
ใช่ครับ
อย่างตอนจบมันก็จะมีกระแสคนที่แบบรู้สึกว่ามันรวบรัดตัดตอนเกินไปอะไรเงี้ยมันมีดราม่าเบาๆได้เห็นไหมคะ
มันจบเออแล้วเราตัดต่อไป
คือต้องขออภัยในวันนั้นนะผมทำงานในวันนั้นผมทำงานก็เลยไม่มีโอกาสได้ดูก็เคยได้ยินตรงนั้นอยู่แต่ผมก็เชื่อว่ามันก็ยังจะมีคนชอบและก็มีเหตุผล แน่นอนในการที่ ค่ายใหญ่แล้วก็ผู้กำกับคนเก่งทีมงานเก่งๆที่ผมได้รับความช่วยเหลือมาจากละครเรื่องนี้ เหตุผลมันมีแน่นอนที่มันต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งเหตุผลนั้นจะเป็นอะไรก็ผมก็ไม่ได้มีความรู้เพราะว่าผมก็มาไปในส่วนของกรมพระราชวังบวรพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ไปในส่วนของตรงนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเกิดว่าเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยทำไมคนดูถึงมีความรู้สึกณตรงนั้นไปผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ เออ แต่หลายคนมองว่ามันเป็นการแบบเสีย feel บรรยากาศอะไรเงี้ยทางทีมงานทีมละครได้มีการพูดคุยกับ feedback ตอนจบไหมเด่น
ไม่ได้พูดคุยกับผมณตรงนี้ครับณตรงนี้ยังไม่ได้พูดคุยอะไรเลยเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ผมแค่ทำหน้าที่ของผมณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม เกี่ยวข้อง เออ แต่หลายคนมองว่าเฮ้ยมันจะจบสวยอยู่แล้วจริงนะแบบทุกอย่างมันดำเนินมาด้วยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งในฐานะที่เด่นแบบแสดงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
แต่ ถ้าในมุมมองของผมนะในมุมความคิดของผมนะในความหวังของผมนะ
เออ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมีคนพูดถึงอย่างนี้หรือว่ามันเป็นเพราะว่า
เออเออ
เขาทำปมไว้ให้ทำภาคต่อไปหรือเปล่า
เออ
ที่ถ้าในมุมมองผมนะเพราะว่าระดับ
อันนี้ ความคิดเราใช่ไหม
ใช่ระดับพี่หน่องระดับพี่นายระดับทีมงานขนาดนี้ ไม่น่าจะ มีจุดบกพร่อง
เออเออ
ผมและความด้วยความที่เป็นความเป็นผู้ใหญ่ของพี่หน่องหรือความเป็นผู้ใหญ่ของทีมงานตรงนี้ต่างๆเขาไม่มองการแคบลงเขามองการกว้างกว่านั้นและเขาก็คงเห็นว่าจบแบบนี้น่าจะดีต่อในสิ่งที่เขาจะทำอะไรอีกหรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนี่ผมไม่ได้พยายามปั่นให้ทำต่อนะครับแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
รู้แล้วแล้ว แต่ในกรุ๊ปมีคุยกันปะบอกว่าในกรุ๊ปหมายถึงคือเฮ้ยอยากทำต่ออยากเล่นต่ออยากมาแสดงเพราะว่าทุกคนอ่ะได้กระแสตอบรับดีมากจากละครเรื่องนี้
ไม่ได้คุยกับใครเลยครับเมื่อในส่วนนี้ผมไม่ได้พูดคุยกับใครเป็นพิเศษเลยครับก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมก็ยังถ่ายละครอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งละครที่ผมถ่ายอยู่ก็เป็นฝาแฝดการบ้านค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อย
อืม
ใช่ครับ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือตอนแรกหลายคนคาดหวังว่าอยากให้จบแบบเรตติ้ง2อะไรเงี้ยแบบเราแบบว่าลุ้นไหมคะเพราะว่าพอสุดท้ายแล้วมันแบบไม่ถึงฝันอะไรแบบนี้
คือเท่าที่ผมดูองค์รวมองค์ประกอบของละครเรื่องนี้นะผมว่าทีมงานนักแสดงทุกคนได้ทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเรตติ้งจะเป็นยังไง เราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเหมือนละครเรื่องก่อนหน้านี้ผมเรื่องกระสาวบ้านไร่อะไรเงี้ย
ครับ
ละครมันดำเนินมาจนคนดูชอบแล้วผมก็สบายใจแล้วผมก็ไม่ได้หวังว่าเรตติ้งนั้นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่ก็สุดท้ายแล้วละครดีละครดังมันก็เป็นคนละละครมันก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเรตติ้งจะเป็นยังไงก็เราก็หวังให้ละครนั้นเป็นละครที่คนชื่นชอบและเป็นละครที่ดี ผมก็หวังแค่นั้นจริงๆใช่
ครับ แต่เด่นดีใจใช่ไหมที่ละครทุกตัวมีแบบว่าถูกพูดถึงทุกตัวแล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับด้านเนี้ยเยอะมากเลยทุกคนเลย
คือในส่วนของคนอื่นผมก็ไม่ทราบแต่ก็ดีใจมากๆในส่วนของตัวเองเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปถามพี่ๆว่าเป็นงานเยอะไหมหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ติดตามแต่ส่วนในส่วนของผมคือก็สังเกตได้ชัดว่างานเยอะมากขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดว่าเวลาเราไปที่ไหนมาไหนคนจะทักทายเราอย่างแบบ ไม่เคยมีมาก่อนเลยด้วยซ้ำในขณะที่ตัวละครตัวนี้ไม่ได้ออกมาเยอะตัวละครท่านนี้ไม่ได้ออกมาเยอะสักขนาดนั้นแต่คนกลับชื่นชอบ
ถึง
และเวลาไปห้างไปไหนมาไหนทุกคนคือทัก
อืม
ไม่เคยมีมาก่อนเลยในชีวิตแบบว่าขนาดนี้นะขนาดนี้คือไม่เคยมีมาก่อนเลยทุกคนแบบจำผมได้แล้วก็แบบเฮ้ยเขาก็ทักทายพูดคุยเราก็ครับครับแล้วก็ตอบโต้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจนะในสิ่งที่เราได้ทำมาเราได้เหนื่อยกับมันมาเราได้ทำการบ้านเราได้ทำความรู้จักอะไรเงี้ย
เออ
ดีใจครับ
งานก็เลยยาวไปถึงปีหน้าเลยจริงไหมครับ
ก็ปีหน้าก็ยังก็งานก็เยอะอยู่ในช่วงนี้ส่วนใหญ่งานมันไม่ได้ยาวไปถึงปีหน้าหรอกครับก็ยังว่างอยู่นะครับสามารถติดต่อได้งาน
<laughs> ก็มีงานเข้ามาเรื่อย
ใช่ผมก็ค่อนข้างตั้งใจทำงานพี่ๆก็ได้เห็นอยู่ว่าถ้าผมทำงานผมก็ตั้งใจและเต็มที่
ๆเออ ใช่จ้า กดดันไหมล่ะเพราะว่าเขาเรียกว่า feedback จากละครเรื่องนี้มันดีมันถูกพูดถึงพอเรื่องต่อๆไปอ่ะมันก็ต้องแบบคนก็จะคาดหวังเยอะ
การทำงานของผมในรูปแบบใหม่นี่ก็คือการที่ ผ่อนคลายและไม่กดดันเพราะฉะนั้นผมไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยครับในเรื่องต่อๆหมายถึงในเรื่องต่อๆไปใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ไม่รู้สึกกดดันเลยครับก็ปล่อยไปตามสิ่งที่เราทำได้เพราะว่าความกดดันมันต้องกดเราลงแน่นอนเราก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้ไม่กดดันและทำให้ดีที่สุดณช่วงเวลานี้ ใช่ครับ
พอมันเป็นกระแสตอนนี้เราจะกลับไปดูพรหมลิขิตไหมคะ
เอ่อ
เพราะว่าเรายังไม่
คาดว่าอาจจะไม่ได้กลับไปดูเท่าไหร่เพราะว่าผมช่วงนี้ผมเป็นคนที่ดูหนังน้อยมากไม่ว่าจะเป็นละครตัวเองหรือละครคนอื่นหรือหนังคนอื่นเพราะว่า บางทีเราดูหนังแล้วเราก็ชอบแบบ จำแล้วติดมา นอกจากว่า เป็นดูเพื่อการศึกษา
มีอะไรอีกปะ
ดูเพื่อการเรียนรู้ดูเพื่อวิธีคิดว่าเขาคิดยังไงอะไรเงี้ยเราจะไม่ดูแบบเพื่อความสนุกเพราะว่าเวลาผมดูเพื่อความสนุกทีไรผมจะดู
เออว่าได้ พวกแกไม่มีใครเลยนะ
movement นักแสดงตลอดเลย ว่าเขาเดินยังไงเขามีท่าอะไรท่าทางอะไรเงี้ยบางทีก็ไป
ขยับขึ้นมาเล็งขึ้นหน้ามาหน่อย
เผลอก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะไปดูวิธีคิดก็จะดูตรงนั้นหนังก็ดูน้อยมากพยายามที่จะดู
อืมแต่ไปลงกับละครแบบนี้เหงาไหม
ใช่ อะไรนะครับ
ไปลงกับละครแบบนี้ไปทุ่มเทกับการเล่นละครอะไรเงี้ยถ่ายทำแต่ละครอย่างเงี้ยเรื่องหัวใจเหงาไหม
ไม่เหงาครับไม่เหงาสบายมากครับตอนนี้สบายมาก
เนี่ย ปีนี้ไม่มีแฟนไม่มีคนเขาดาวน์ด้วยไม่เหงาเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับไม่ครับใช่
ไปต่อไม่ถูกเลยจะมีความรักไหมจ๊ะ
ก็ช่วงนี้ก็เปิดใจนะก็คุยคุยแต่ก็แบบยังไม่ได้มีแฟน
มีคนเข้ามาจีบทักอะไรอย่างงี้
มีครับมีคนมาจีบใช่ก็มีเรื่อย
จริงเหรอเป็นลักษณะยังไงคือคนนอกวงการหรือคนในวงการ
ๆก็เรื่อยไปแหละครับส่วนใหญ่มันก็มีแหละคนเข้ามาทักเข้ามาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็แบบทักเข้ามาเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ตอบเพราะว่า
เออ <laughs> แต่ยิ้มกุ้มกิ่มนะ
ไม่เราไม่ตอบจริงๆเราไม่ได้ตอบเราไม่ได้ตอบเลยใช่
<laughs> เด่นเข้าไปคุยกับเขาหรือเขาเข้ามาคุยกับเด่นบ้าง
ผมไม่ได้เล็กหาใครครับ
เออ
ผมไม่เคยได้เล็กหาผู้หญิงครับ
เออเลิศเกิน
ใช่ เคยเคยเคยแต่อันนี้เคยแต่แบบ
ในอดีตเคยเหรอ
เคยแต่แบบว่าเลื่อนดูรูปอะไรเงี้ยแต่ถ้าไดเรก
อ๋อกดไลค์รัวๆอ่ะ
ไลค์ไม่เคย ไลค์ก็อาจจะแบบไลค์เพื่อนๆไลค์น้องในวงการที่เป็นผู้หญิงอะไรแค่นั้น
อ่า อืม
ใช่ชิวๆนี่ผมใส่ชุดขุนหลวงอยู่นะ
ก็ถามได้คุณหลวงก็มีความรักเป็น
เราก็เขินไงเราใส่ชุดขุนหลวงพูดเรื่องนี้
เอ อ
แล้วทำไมครั้งนี้เราถึงเลือกแบบไม่ตอบใครไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่
จะถามเรื่องแกนใช่ไหมถ้าถาม
ไม่ถึงว่า
ไม่มีคำว่าแกนเลยจ้ะในหัววันนี้
ไม่ถ้าถามเรื่องแกนถามได้คือเรื่องแกนเนี่ยผมก็
จริงๆไม่มีจริง
เรื่องแกนเนี่ยคือเราแยกกันละเราแบบเราตัดสินใจไม่น่าจะกลับมาละไม่น่าจะมีอะไรตรงนั้นละ
ๆใช่ไงแต่ว่าครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมเมื่อไหร่
เออคนอื่นอื่นอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมก็ตอนก็บอกแล้วว่าเราพร้อมตลอดทุกครั้งตอนเราพร้อมตลอดใช่
แล้วเวลาเด่นเจอคนที่แบบ
แต่แค่ยังไม่เจอคนที่ใช่อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออถูกใจจริงๆอย่างเงี้ยเราไม่เป็นฝ่ายเขาไปหาเขาหรออันนี้ตัดเรื่องแกนไปเลยนะเพราะว่าไม่ถามแล้วจริง
ไม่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  คือผมส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าถ้าเท่าที่จำได้นะ
ๆเขิน
ไม่เคยจีบใครก่อน
อืม
ยกแต่แกรนอ่ะผมจีบก่อน
อืม
และใช้เวลาจีบ2 เดือน
นา
นานมาก2-3 เดือนกว่าจะจีบติดเพราะว่าอย่างที่เราก็ได้เห็นกันว่าจริงๆแล้วแกรนไม่ได้อยากมีแฟน แกรนไม่ได้อยากมีแฟนตั้งแต่คบกับผมแล้วแต่ว่าอาจจะแพ้ลูกตื้อผม
<laughs>
ใช่
อันนี้ก็เราดูไปก่อนเนาะเผื่อแบบว่า
ใช่
จะได้เจอหรือว่าจะได้อะไรอย่างนี้ความรักปีหน้า
อืม ใช่
ปีนี้เอาเรื่องงานเป็นหลัก
ก็ขอให้นะครับก็ว่างอยู่ครับว่างปีนี้ปีนี้ก็มีว่างเอ้ยปีนี้ไม่มีแล้วปีนี้จะไปเกาหลีกับคุณผู้จัดการแล้วก็ปีหน้าก็ยังว่างๆอยู่ครับ
<laughs> อืม อืม
ใช้งานได้
รวมถึงเรื่องหัวใจด้วย
ก็ว่าง
ก็เปิดใจแล้วครับเปิดใจแล้วเปิดใจแล้ว
อืม ก็ลุ้นดูกันโอเค
เปิดใจเริ่มเหงาแล้ว
เออ
เอ
เพราะมันหนาวเหรอ
อ
เปิดใจแล้ว
เพราะอากาศมันหนาวเหรอ
ใช่
แต่ต้องตอบแชทก่อน
<laughs>
เจอเราต้องตอบแชทก่อน
ไงต้องตอบแชทก่อน
อ่ะโอเค ลองดู
แต่ว่าก็มีคนอะอย่างที่เด่นบอกว่ามีคนเข้ามาทักเด่นเงี้ยแต่เด่นก็มีการทักทายเขาไปด้วยปะ
จอยๆไม่ครับไม่ได้ตอบ
ว่าเหรอ
เอาอย่างงี้ก็
ใช่ใช่
มันเหมือนเป็นการตัดโอกาสให้กับตัวเองนะเด่นถ้าจริงๆ
อยู่โสด
ไม่มันน่าจะเป็นการเจอกันมากกว่าครับ
แล้วอ่ะ อ๋อ
อ๋อ เจอในชีวิตจริงมากกว่า
ใช่ใช่
อืม พรหมลิขิตจริงๆโอเค
โอเคค่ะ
โอเคไหมครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
เดี๋ยวยืนอินเสิร์ตก่อนนะ
ข้างหลัง
บอยหลบก่อนนะครับข้างหลังบอยหลบก่อน
เอาขวาหน่อยเอาโอเค